กองทัพธรรมเปิดรับบริจาคช่วยผู้ประสบภัยแนวชายแดน รายการสิ่งของที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยกองทัพธรรมต้องการคือ ข้าวสารขาว ขอข้าวเหนียวเป็นหลัก ซึ่งจะใช้วันละประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม อาหารแห้ง เช่นโปรตีนเกษตร แคปเจ เป็นต้น พริกป่น เครื่องปรุงอาหารต่างๆ ขนมปี๊บ หรือขนมบรรจุซอง เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มเกลือแร่ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม จุดรับบริจาคมี สาม จุดที่จังหวัดอุบลราชธานีคือ หนึ่ง ศูนย์รับบริจาคส่วนกลาง อยู่ที่ชั้นล่างเฮือนศูนย์ศูนย์ ชุมชนราชธานีอโศก ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สอง ร้านอุทยานบุญนิยม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สาม สหกรณ์บุญนิยม อยู่ที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หรือสามารถจัดส่งทางพัสดุมาได้ที่ หมู่บ้านราชธานีอโศก หมู่ที่สิบ ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ สามสี่หนึ่งเก้าศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดห้า เก้าสี่เก้า สองเก้าแปดศูนย์ วงเล็บช่วยเหลือผู้ประสบภัยแนวชายแดน หรือสามารถบริจาคทางบัญชี ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี กองทัพธรรมมูลนิธิ เลขที่บัญชี ศูนย์ห้าเจ็ด หนึ่งสองหนึ่ง สามเจ็ดเก้าศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดสาม เจ็ดศูนย์หก สองห้าสองสี่ ศูนย์หกสี่ ห้าห้าศูนย์ สี่สี่เก้าหก ระบุช่วยผู้ประสบภัยแนวชายแดน
ของเรา